หมอลำพี่น้องเอ้ยสุดคำค่ามือนี้ยังเดินหน้าบอกว่าเป็นหมอลำวัฒนธรรมยังงดงามบ่เปลี่ยนแปลงบอกชาติพันธุ์สืบแสงงานศิลป์สืบไป หมอลำหมอลำลงเขียนนำหมอลำบ่อวยยังตราตรึงสำเนียงเสียงดนตรี ยังสืบสานสำเนียงเสียงดนตรีแต้มแต่งสีงดงามแม่น้ำดำ ห้องอีสานเฮายังมวนเฮายังสวนกันมาเต้นนานของหมอลำบูชาครูอาจารย์สอนหมอลำบูชาครูอาจารย์ยังขับขานตรึงใจไม่มีชา หมอลำเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดคำค่ายังเดินหน้าบอกว่าเป็นหมอลำวัฒนธรรมยังงดงามบ่เปลี่ยนแปลงของชาติ งานศิลป์ ไป ส่งให้สำเนียงให้เสียงดังสุดฟ้า ให้ภูมิใจว่า หมอลำไม่แพ้ชาติใด ให้ฟ้อนอ่อนๆย้อนงามๆให้มวนหัวใจ หมอลำไม่มีวันตาย ผ่านไป ตามกาลเวลา เอาป่านนี้ป่านนี้ยก ต่อตอนเป็น ยกไปจากหมอลำกับครูอาจารย์ซาดอกซาดอก หมอป่าป่าของยาวก่อนมาเดหมอลำ หมอลำได้แท้ขอแพ้อภัย
มันก็ประมาณครับ
หมอลำทรงเครื่องก็เดินเครื่องตามยุคตามสมัย ขอเชิญชวนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ได้เวลาหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ทุกภาคทั่วไทยออกมามวนน้ำกัน โอ้ พี่น้องแฟนหมอลำมาเด้อมาเบิ่งหมอลำมาฟ้อนทำนองกับหมอลำทรง โอ้ ลาน้อพี่หมอลำแฟนหมอลำมาเด้อมาเบิ่งหมอลำมาเตยทำนองกับหมอลำทรงเครื่อง
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับ
จบลงไปจบลง จบลงไป
และนี่คือการแข่งขันจากวงนะคะวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
เราสองคนอยู่ด้านข้างเวทีโอ้โห ทุกทีมน้องหงฟ้าจ๋าทุกทีมต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะครับขอชื่นชมทุกทีมนะครับและล่าสุดที่จบลงไปทุกท่านจ๋าล่าสุดที่จบลงไปจากไหนนะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
ชื่นชมครับชื่นชมทุกทีมนะครับ
เชียร์ทุกทีมค่ะเก่งมากๆเลยเราผ่านมาทีมที่ 3 แล้วค่ะพี่ต้นคะ
แป๊บเดียว
โอ้ต้องบอกว่าโชว์แต่ละโชว์ตื่นเต้นแล้วก็หมดเวลาแบบพวกเราไม่ทันตั้งตัวเลย
คุ้มค่าทุกนาที
คุ้มค่าค่ะและท่านคณะกรรมการพร้อมแล้วเช่นกันที่จะเติม เต็มให้กับน้องๆนะคะ
ทั้ง 3 ท่านครับไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีด้านการร้องและก็ด้านการโชว์ตอนนี้กรรมการของเราทั้ง
วิทยาใช่ค่ะ
3 ท่านครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามคุณครูเอกชัยศรีวิชัยและคุณครูเทียมชิงช้าสวรรค์ท่านแรกก่อนเลยปรบมือต้อนรับกรรมการของเราอีกสักรอบหนึ่งด้วยเชิญครับ
เชิญค่ะ
เออ หายใจบ่ยิ้มพี่น้อง
เป็นสันเนาะสวัสดี
เออ
จัดสวัสดีคือว่าสันเนาะ
เสียงกรี๊ดแห้งโพด ผมว่า งานไหมขอนแก่นปีหน้าน่าจะเอาวงนี้ไปเปิดหัวนะ บ่ฮู้ว่าผมบอกผิดบ่ถูกนะ พ่อวีระพงษ์กับบ่าวโจเนี่ย มีคู่แข่งเหรอเด้อ โอ้โห หายใจว่าทั่วท้องพี่น้องตั้งแต่เปิดหัวมา จนจบ ขอความกรุณานักดนตรีเนี่ยพี่น้องนักดนตรี ยืนขึ้นนะนักดนตรีทั้งเบิดไหม นักดนตรี ขยับไปด้านหลังก็ได้ขยับ อยู่ตรงกลางเลยครับนักดนตรีสองฝั่งอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเลยลูกๆอยู่ตรงกลางเลย มันสิได้ชัดเจนแน่นอน โอ้ เวียงมาทางนี้จังหน่อยเวียงมาทางเวียงจังหน่อยให้ balance จังหน่อย balance จังหน่อย ครับ